นะคะสำหรับ section ที่ สี่ นั้นนะคะก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อ Intellectual Property Protection of Artificial Intelligence Inventions นะคะซึ่งได้รับเกียรติจากทางด้านของคุณกิตติเทพ จริงจิตค่ะ กรรมการบริษัท Intellectual Design Group จำกัด และบริษัท เอ เค ไอ พี Venture จำกัดนะคะสำสำหรับช่วงนี้ขอเสียงปรบมือและเรียนเชิญค่ะ
ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับอ่า เมื่อกี้ฟังแล้วมีพลังตื่นเต้นไปแล้วนะครับ แล้วก็ทุกท่านน่าจะนั่งนานไปหน่อยนะครับ ก็เลยออกทยอยกันออกไปเหลือแค่ไม่ไม่กี่ท่านนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แม้จะคนน้อยเราก็เต็มที่อยู่ดีนะครับ ผมใหม่นะครับ กิตติเทพจริงจิตนะครับ เป็นเอ่อ ซี โอ โอ แล้วก็ partner ของบริษัท Intellectual Design Group หรือว่า ไอ ดี จี นะครับ เราให้บริการด้านสิทธิบัตรด้านนวัตกรรม ด้านทรัพย์สินทางปัญญาครบวงจรนะครับ แล้วก็เรามีบริษัทชื่อว่า a k i p Venture นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นบริษัทที่เราร่วมทุนกับทางอ่างแก้วโฮลดิ้งนะครับ แล้วก็เราให้บริการด้านทรัพย์สินทางปัญญานะครับ กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนอะสเต็ปรวมไปถึง เอส เอ็ม ไอ ดี ด้วยนะครับ ในราคาแล้วก็สิทธิพิเศษต่างๆ มากมายเนอะมันเป็น Exclusive Model ที่เรา Joint Venture กับทางมชนะครับ ทีนี้วันนี้จริงๆ หัวข้อเป็นเรื่องของ Intellectual Property กับเรื่อง เอ ไอ เนอะ Artificial Intelligence นะครับ จริงๆ ในห้องนี้ตอนนี้คนเหลืออยู่ไม่มาก มีใครทำเรื่อง เอ ไอ ไหมครับในห้องนี้ มีนะครับ มีหนึ่งท่านก็นับว่าคุ้มค่านะครับ โอเคนะครับ ทีนี้จริงๆ แล้วเวลาเราเราพูดเรื่อง เอ ไอ เนี่ย จริงๆมันยังมีความผมมองว่ามีความเข้าใจผิดอยู่หลายอย่างในในประเทศไทยเนอะเวลาพูดถึงเรื่อง เอ ไอ กับทรัพย์สินทางปัญญานะครับ ทีนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะพยายามเคลียร์ให้แบ่งเป็นย่อยๆ สัก สาม part part แรกเดี๋ยวผมให้เข้าใจภาพรวมของเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาหรือ ไอ พี ก่อนนะครับ แล้วก็ part ที่ สอง ผมจะให้ดูว่าโลกเรามันไปถึงไหนแล้ว โดยเฉพาะด้าน เอ ไอ กับทางด้านการแพทย์นะครับ แล้วก็ใน part ที่ สาม ผมอาจจะให้เห็นภาพคร่าวๆนะครับ ว่าจริงๆแล้วถ้าสมมุติเราทำงานด้าน เอ ไอ หรือว่าแม้กระทั่งงานด้านซอฟต์แวร์เนี่ยถ้าจะคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักคำว่า สิทธิสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญานะครับ ไอ พี Right เนอะหรือ Intellectual Property นะครับ เวลาเราพูดถึงทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ย ทรัพย์สินทางปัญญาคืออะไรก่อนนะครับ จริงๆมันคือสิทธิ์ที่ให้ใครคนใดคนหนึ่งเนอะนะครับ ที่จะมีสิทธิ์ในการเอาสิ่งนั้นเนี่ยที่ตนเองคิดค้นสร้างสรรค์ขึ้นเนี่ยไปใช้แต่เพียงผู้เดียวนะครับคำว่าใช้หมายถึงทั้งผลิตขายจำหน่ายนำเข้านะครับในสิ่งนั้นๆนะครับ โดยจริงๆตัวทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นหลายประเภทมากๆเลย แต่สมมติสำหรับคนที่ทำงานด้าน innovation นะครับ โดยเฉพาะตามหัวข้อเลยด้าน เอ ไอ เนอะหรือว่าด้านซอฟต์แวร์ต่างๆด้วยนะครับ จะมีสิ่งที่ควรจะรู้เนี่ยอย่างน้อยแบ่งเป็น ห้า หมวดหลักๆนะครับ อย่างแรกเลยคือ part แรกสำหรับการประดิษฐ์นะครับ การประดิษฐ์เนี่ยปกติจะคุ้มครองด้วยสิ่งที่เรียกว่า patent นะครับ ซึ่งตรงนี้จึงเป็นจุดที่หลายคนนะครับยังมีความเข้าใจไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะกลับมาเคลียร์จุดนี้เป็นจุดหลักๆนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงคือ copyright นะครับหรือว่าลิขสิทธิ์นะครับ โดยปกติถ้าเราเขียนทำงานด้านซอฟต์แวร์หรือ เอ ไอ เนี่ยเขาบอกว่าตัว source code ที่เกิดขึ้นเวลาเราเราเขียนโค้ดเนี่ยเป็นหมื่นๆบรรทัดเนี่ยเขาตีว่าอันนี้เหมือนงานวรรณกรรมนะครับ จะจัดอยู่ในหมวดของลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งโดยปกติลิขสิทธิ์ทั่วโลกเหมือนกันนะครับ บางคนเข้าใจว่าจะต้องไปจดทะเบียนแต่จริงๆแล้วตามกฎหมายลิขสิทธิ์ไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนนะครับ เราสร้างสรรค์ขึ้นเสร็จปุ๊บคุ้มครองทันทีโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราจะโชว์ว่างานนี้มันคุ้มครองยังไงนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ตัว C วงกลม หลายท่านเคยเห็นไหมครับ ตัว C วงกลม Copyright All Rights Reserved แล้วก็เขียนพศว่าคิดค้นขึ้นเมื่อไหร่ จริง ๆ เท่านั้นเลยนะครับสำหรับคนที่ทำ coding หรือทำงานด้าน เอ ไอ หรือซอฟต์แวร์เนี่ย ตัว source code ตรงนี้เป็นงานลิขสิทธิ์ สามารถจะใช้คำนี้ได้เลย แต่ว่าสิ่งที่จะต้องรู้ไว้ก็คือว่าเราต้องเก็บหลักฐานไว้นะครับ ว่าเราสร้างสรรค์งานนั้นขึ้นด้วยตัวเองจริง ๆ นะครับ เพราะความสำคัญของลิขสิทธิ์เนี่ยมันคือการพิสูจน์เรื่องของ originality ก็คือความเป็นต้นกำเนิดของงานนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีงานแบบนี้อยู่จะต้องเก็บหลักฐานตรงนี้ให้แน่ชัดนะครับ อีกอันหนึงก็คือตัวโลโก้เนอะเราเรียกมันว่าโลโก้ตราสินค้า ยี่ห้อสินค้าเนอะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเวลาเราพูดถึง intellectual property หรือทรัพย์สินทางปัญญานะครับ เวลามีคนทำธุรกิจ หรือกำลังจะเป็นสตาร์ทอัพสิ่งที่ผมจะแนะนำว่าอย่างแรกที่ควรจะทำคือตัวโลโก้หรือตัว trade trademark นะครับ ซึ่งอันนี้จะต้องจดทะเบียนนะครับกับกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับ แล้วก็ตัวโลโก้เนี่ยจะเป็นคือโลโก้เนี่ยข้อหรือหรือตัวเครื่องหมายการค้าเนี่ยนะครับ มันให้การคุ้มครอง สิบ ปีเนอะแล้วต่ออายุได้เรื่อยๆ หมายความว่าต่อให้เราตายแล้ว บริษัทเราที่ใช้โลโก้นี้ ส่งต่อให้ลูกให้หลานตัวตัวเครื่องหมายการค้านี้ก็ยังขอรับความคุ้มครองได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแบรนด์ตัว branding ที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าโลโก้เรายิ่งยิ่งอยู่นานคนก็ยิ่งรู้จักเยอะเนอะเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างจะสำคัญนะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยสตาร์ทธุรกิจปุ๊บไม่เคยสนใจเรื่องนี้เลยนะครับ แล้วบางคนเพิ่งจะรู้run ธุรกิจไป สอง ปี สาม ปี เพิ่งรู้ว่าเครื่องหมายการค้าตัวเองจดทะเบียนไม่ได้ เราเจอเหตุการณ์อย่างนี้บ่อยนะครับพอจดทะเบียนไม่ได้ปุ๊บทำยังไงจะต้อง rebrand ซึ่งสมมติเราทำธุรกิจไป สามสี่ ปีเนี่ยค่าการตลาดที่เราเสียไปเนี่ยมหาศาลนะครับเวลาจะ rebrand ใหม่เราจะต้องใช้เงินอีกเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นการคิดหรือว่าการวางเรื่องของตัว trademark ให้มันถูกต้องถูกหลักตามกฎหมายแต่ต้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญนะครับสำหรับงานด้านซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์ยิ่งสำคัญเลยปกติเราใช้ซอฟต์แวร์อะไรปุ๊บมันก็จะมีไอคอนที่เรากดเนอะว่าไอคอนนี้คือหน้าของการเข้าไอคอนนี้จะนำไปสู่การเข้าซอฟต์แวร์นี้นะครับไอ้พวกนี้ก็สามารถจดเป็นเครื่องหมายการค้าได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่คนที่ทำงานด้านซอฟต์แวร์หรือแม้กระทั่ง เอ ไอ จะไม่ค่อยได้คิดเรื่องนี้ คือสิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับสิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์มันใช้คุ้มครองรูปร่างรูปทรง รูปลักษณ์ภายนอกทั้งหมดนะครับ ง่ายๆ อย่างเช่นโต๊ะเก้าอี้เนอะนะครับที่จับต้องได้นะครับ หรือว่าจริงๆอย่างใน ผมจะชอบยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติเราเดินไปในเซเว่นอีเลฟเว่น ขวดน้ำแต่ละยี่ห้อเหมือนกันไหมครับ ขอเสียงหน่อยให้ดูเหมือนมีคน ไม่เหมือนนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ละอันก็จะมีการคุ้มครองแบบผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะครับ ทีนี้แล้วถ้าเป็นซอฟต์แวร์ล่ะ มันจะคุ้มครองอะไรนะครับ โดยปกติอันนี้เป็นเรื่องที่คนไม่ค่อยรู้นะครับ ก็คือจริงๆตัว user interface ของซอฟต์แวร์นะครับ หรือสมมุติเรามี เอ ไอ นะครับ เป็นเป็นให้ service บางอย่างอยู่ จริงๆ แล้วตัว user interface เนี่ยสามารถขอรับความคุ้มครองเป็นสิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์ได้นะครับ หมายความว่าถ้าเราออกแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ มาแล้วสวยงามประมาณนึงนะครับ เราไปจดเป็นสิทธิบัตรออกแบบไว้ หมายความว่าผลิตภัณฑ์อื่นนะครับ ที่ทำงานแบบเดียวกันลักษณะเดียวกันจะไม่สามารถใช้ตัว ยู เอ็กซ์ ยู ไอ หน้าตาเหมือนของเราได้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเราไปดูเคสใหญ่ๆ ที่เป็นตัวอย่างเลยก็คืออย่าง Samsung กับ Apple นะครับ Apple เคยฟ้อง Samsung นะครับว่าละเมิดตัว U ตัวตัว User Interface ก็คือเหมือนเหมือน Samsung ก๊อปของ Apple ไปนะครับ ซึ่งเคสนี้ Apple ชนะไปเขาได้ค่าปรับมากกว่า ห้าร้อย ล้านเหรียญนะครับ ในการที่จะต้องในการที่เขา protect ตัว user interface ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ คนทำงานด้าน เอ ไอ หรือซอฟต์แวร์หรือซอฟต์แวร์เนี่ยควรจะรู้จักก็คือความลับทางการค้านะครับ เมื่อวานมีคุยกับ ผู้ประกอบการรายหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็มีการถามเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ ความลับทางการค้าเป็นอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่คนส่วนใหญ่ที่ทำงานด้านซอฟต์แวร์ หรือว่าทำงานด้าน เอ ไอ นะครับ จะมาตายจุดนี้นะครับ ความลับทางการค้าไม่จำเป็นต้องจดทะเบียน ไม่ต้องไปแจ้งกับใครนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอเราบอกว่า โอเค ข้อมูลชุดนี้ ข้อมูลชุดนี้ที่ให้ เอ ไอ เอาไป train เนี่ย หรือว่าข้อมูลชุดนี้ที่ใช้ในซอฟต์แวร์เนี้ยเราบอกว่าเป็นความลับทางการค้า แล้วถ้าเราถามว่าแล้วมันเป็นความลับยังไง คนส่วนใหญ่ไม่ได้เก็บเป็นความลับจริง ๆ นะครับ หมายความว่าไม่มี process ในการเก็บจริง ๆ ข้อนี้เนี่ยมันไม่มีการเอ่อ อย่างที่บอกไม่ต้องจดทะเบียนนะครับ แต่ในกรณีที่เกิดมีการละเมิดอะไรกันขึ้นมา สิ่งที่คุณต้องพิสูจน์ก็คือว่าคุณเก็บข้อมูลนั้นเป็นความลับจริง ๆ นะครับ เก็บเป็นความลับจริงๆ หมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่าคุณควรมีประกาศมีระเบียบในบริษัทในองค์กรของคุณว่าข้อมูลชุดนี้คือความลับนะนะครับ มีการ protect ในเชิงกายภาพ ไม่ใช่ว่าคุณบอกเป็นความลับ แต่ว่าเอกสารวางที่โต๊ะใครก็เดินไปหยิบได้ อันนี้ไม่เรียกลับนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องมีการเก็บใส่ตู้เซฟอย่างดีนะครับ ในเชิงดิจิทัลเองก็เหมือนกันนะครับอย่างผมเห็นบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยเขาก็เก็บข้อมูลไว้ในเซิร์ฟเวอร์ที่เข้า มีการเข้ารหัสอย่างดีเนอะถ้าไม่ใช่ C level เอาคีย์การ์ดไปเปิดเนี่ยก็เข้าไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการเก็บจริง ๆ ด้วยนะครับ ในเรื่องของความลับเนอะเพราะฉะนั้นสมมุติว่าถ้าเราทำงานด้าน เอ ไอ นะครับ แล้วเราอยากจะคุ้มครองมันจริงๆเนี่ย จริง ๆ แล้ว มันมี ไอ พี ที่เกี่ยวข้องเยอะมากนะครับ มีหลาย part มาก โอเค ถ้าคุณเป็น source code คุณเป็นลิขสิทธิ์เนอะหรืออาจจะเป็นความลับทางการค้าได้นะครับ คุณมีเรื่องของไอคอนที่คนจะรู้จักกันนะครับ ก็จะเป็นเครื่องหมายการค้าเนอะมี ยู เอ็กซ์ ยู ไอ นะครับ มี user interface ที่ทำขึ้นมา อันนี้เป็นแบบผลิตภัณฑ์นะครับ ที่สามารถจะเอามา protect ได้นะครับ แต่สิ่งที่คนที่อยู่ในวงการนี้แล้วก็ผมเรียกว่าไม่ได้ศึกษาจริง ๆ ในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญา มักจะเข้าใจผิดนะครับ ก็คือเรื่องของ patent เนอะ พอเราพูด patent หรือสิทธิบัตรนะครับ สมมติเรามีสิทธิบัตรหมายความว่าเรามีสิทธิเป็นผู้เดียวในการขายให้เช่าจำหน่ายนำเข้าสินค้าหรือผลิตภัณฑ์นั้นๆนะครับ มันหมายความว่าไงถ้าเราเป็นเจ้าของสิทธิบัตร เรา monopoly การประดิษฐ์ อย่างหนึ่งไปเลยนะครับ หมายความว่าในประเทศที่จดทะเบียนเนี่ยคุณมีสิทธิ์คนเดียวที่จะขายสิ่งนี้สิบปี ยี่สิบ ปี ถ้าของเราดีจริงเรารวยได้เลยนะครับ ถ้าเราขอขายคนเดียว สิบ ปี ยี่สิบ ปีเนี่ย แต่พอเราพูดถึงงานด้านซอฟต์แวร์หรือสิทธิบัตรคนมักจะเข้าใจผิดนะครับ ผมเห็นหลายคนที่พูดเรื่อง ไอ พี ในแวดวงการ ไอ พี เนอะหรือแม้กระทั่ง หน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้เองนะครับ บางท่านก็ยังมีความเข้าใจผิดอยู่ เนื่องจากในกฎหมายไทยมันเขียนไว้นะครับ ในมาตรา เก้า เนอะพรบสิทธิบัตรเขาบอกว่าการประดิษฐ์ที่ไม่ได้รับการคุ้มครองในไทยนะครับ คือระบบข้อมูลสำหรับการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์เนอะ เพราะนั้นพอเราพูดถึงงานซอฟต์แวร์หรือ เอ ไอ ปุ๊บเขาจะบอกเลยว่าเป็นลิขสิทธิ์จดสิทธิบัตรไม่ได้ นะครับ แต่คนส่วนใหญ่อ่านตรงนี้เสร็จก็เลยให้คำแนะนำแบบนั้น แต่ถ้าคุณไปศึกษาดีจริง ๆ นะครับ ในคู่มือการตรวจสอบสิทธิบัตรเขาจะบอกว่า จริง ๆ แล้วการทำหน้าที่หรือการใช้สอยรวมถึงผลทางเทคนิคที่เกิดขึ้นจากโปรแกรมเนี่ย ก็คือจาก เอ ไอ จากตัวโปรแกรมเนี่ยสามารถจะขอรับความคุ้มครองเป็นสิทธิบัตรได้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันอาจจะต้องมีเทคนิคพอสมควรในการเอามาเขียนให้เป็นสิทธิบัตรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูนะนะครับ ทีนี้จากความเข้าใจตรงนี้ในไทยที่ผมว่ายังน้อย คนตีความว่าเป็นซอฟต์แวร์ปุ๊บจดทะเบียนไม่ได้นะครับ มันทำให้งานเนี้ยน้อยมากนะครับ ซึ่งในไทยเนี่ยทีมงานผมเคย scouting ดูว่าที่จดจดกันเนี่ยมีงานด้าน เอ ไอ เนี่ยประมาณเท่าไหร่ จริงๆแล้วเราต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่นะครับ จากงานทั้งหมด ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นงานด้าน mechanic ด้านเครื่องกล ด้านชิ้นเป็นอุปกรณ์เป็นชิ้นเป็นเครื่องที่จับต้องได้นะครับ ด้วยความตรงนี้มันเลยอาจจะต้องผมคิดว่าเป็นเรื่องที่จริงๆแอบเร่งด่วนที่ต้องสร้างความเข้าใจให้คนรู้เนอะเพราะประเทศไทยมีโปรแกรมเมอร์เก่งๆเยอะนะครับ หรือไปดูงานสตาร์ทอัพก็จะเห็นจะทำแพลตฟอร์มทำซอฟต์แวร์ทำอะไรกันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นโดยปกติผมก็จะบอกแหละว่าถ้าเกิดว่าคุณจะขอรับความคุ้มครองเป็นสิทธิบัตรอะไรจดได้บ้างนะครับ ก็จะมีเครื่องเนอะมีกระบวนการมี composition คือสูตรนะครับ กลุ่มซอฟต์แวร์จริงๆแล้วได้ แต่คุณต้องอธิบาย background idea หรือขั้นตอนต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะครับ รวมถึง system เนอะนะครับ ทีนี้ไปให้ดูพอผมบอกว่าจดได้แล้วเขาจดอะไรกันบ้างนะครับ โดยเฉพาะในด้านการแพทย์นะครับ เราไปดูเนี่ยจริงๆแล้วอันนี้เป็นข้อมูลจาก WIPO นะครับหรือองค์กรทรัพย์สินทางปัญญาแห่งโลกนะครับเขาบอกว่าการจดสิทธิบัตรด้าน เอ ไอ มันแบ่งเป็น สาม part หลักๆนะครับ part แรกคือด้าน เอ ไอ เทคนิค คือไม่พูดเลยว่าเอาไปใช้อะไรทำอะไรได้บ้าง แต่พูดลงไปในเชิงเทคนิคเลยว่า อ๋อเขามีการพัฒนากระบวนการ Fuzzy Logic นะ Logic Programming นะนะครับ อีกอันนึงเป็นการพูดถึงฟังก์ชันและ คือไม่ได้เจาะจงว่าอุตสาหกรรมอะไร แต่บอกว่า เอ ไอ แบบนี้เอาไปใช้กับอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเอาไปใช้กับการ planning schedule ไปทำเรื่อง control method นะครับ และอันสุดท้ายคือการระบุไปเลยว่า เอ ไอ นั้นใช้กับแอปพลิเคชันอะไรบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันกระจายตัวอยู่ค่อนข้างเยอะเลยเนาะ ถ้าเรามาโฟกัสฝั่งที่เป็น Life and Medical Science นะครับ ก็จะเห็นว่าเฮ้ยมีคนจดเยอะมากนะครับ ในด้านของทั้ง Bioinformatics นะครับ Biological Engineering Biomechanics เนอะ Drug Drug Discovery นะครับ Medical Imaging นะครับ Medical Informatics เนอะจะเห็นว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วด้านการแพทย์มีการเอา เอ ไอ มาใช้เยอะมาก แล้วก็มีการจดสิทธิบัตรด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลจากองค์กรทรัพย์สินทางปัญญาโลกนะครับ ซึ่งมันเติบโตแค่ไหนนะครับ อันนี้ผมตัดกราฟจริง ๆ มีกราฟอของล่าสุดอยู่นะครับ แต่ผมตัดมาให้ดูข้อ สองพันสิบหก จะเห็นว่ามันเติบโตขึ้นมามากเนอะแต่จริงๆเฉลี่ยแล้วมาถึง สองพันยี่สิบ กว่าๆเนี่ยงานด้าน เอ ไอ มันโตขึ้นปีละประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกนะครับ แต่ประเทศไทยมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะนะครับ อันนี้คือเรื่องน่ากังวลนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกนะครับ แล้วก็ Life and Medical Science จะเห็นว่าอยู่อันดับ top top เลย top ห้า ไม่เคยร่วงนะครับเวลาเราแบ่งว่างานด้าน เอ ไอ มีเรื่องอะไรบ้างเนี่ยที่เขาไปใช้กัน เบอร์ต้นเลยคือเรื่องของ transportation เนอะ telecommunication นะครับ แล้วก็อันดับถัดมาก็จะเป็นเป็นเรื่องของอด้านการแพทย์นะครับ แล้วก็ถ้าเรามาเจาะลึกอีก แล้วคนส่วนใหญ่จดเรื่องอะไรกันนะครับ เราจะเห็นว่าก็จะมีเรื่องของการทำด้าทำเรื่องของการเอา เอ ไอ มาใช้ในการ monitoring เนอะทำ medical imaging นะครับ อันนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะเห็นว่าแยกย่อยเยอะนะครับ จริงๆแล้วตั้งแต่เราคืออย่างที่บอกว่าเราทำงานด้านทรัพย์สินทางปัญญาเนอะจริงๆเราเจอลูกค้าละกันนะครับมีคนที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยปรึกษางานด้านนี้เยอะมากนะครับ งานด้าน medical image เนี่ยเราเจอเยอะมาก เอาภาพถ่ายทางการแพทย์มาวิเคราะห์ มาทำนายอาการมาทำนาย state ของโรคมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราเจอค่อนข้างเยอะ ซึ่งหลายหลายท่านเข้ามาเนี่ยไม่เคยรู้เลยว่าเฮ้ยโลกเรามันมีสิทธิบัตรด้านนี้จำนวนมหาศาลอยู่แล้วด้วยนะวันนี้นะครับ ให้ไปดูนะครับ เจาะไปอีก ถ้าไปดูอันนี้เป็นของยุโรปนะครับ ในยุโรปเนี่ยงานด้านการแพทย์ที่ใช้ เอ ไอ เนี่ยถือว่าติดแบบเป็น sector ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ในบรรดาทุก sector นะครับ แล้วก็ สองพันยี่สิบสอง เนอะผมให้ดูนะครับ สองพันยี่สิบสอง คือแท่งสุดท้ายที่เอา ยี่สิบสอง เพราะว่าสิทธิบัตรเนี่ยเวลาเรายื่นไปมันจะกว่าจะประกาศโฆษณาหรือเผยแพร่ public เนี่ยมันใช้เวลา delay ประมาณหนึ่งนะครับเลยไปดู สองพันยี่สิบสอง เราจะเห็นว่ามีสิทธิบัตรที่มีการ publication เนี่ย ประมาณ หมื่น ฉบับนะครับ อันนี้เฉพาะด้านการแพทย์นะครับ การเอา เอ ไอ มาใช้ด้านการแพทย์ ซึ่งพอเราคุยกับนักวิจัยในไทย พอเราเจองานด้านนี้ทุกคนก็จะบอกว่า งานอันนี้เป็นคำสามัญที่เราเจอเวลาเราคุยกับนักวิจัย นักวิจัยทุกท่านจะมั่นใจว่างานเราใหม่ กว่าคนอื่น ถามว่าเคยเห็นงานหมื่นงานนี้ไหมอาจจะไม่เคยเห็นเลยนะครับ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแต่มั่นใจว่าใหม่นะ เพราะฉะนั้นข้อมูลสิทธิบัตรค่อนข้างสำคัญนะครับอย่างที่บอกว่าบางทีพอเรามาคุยกับภาคที่เป็นฝั่ง ผมเข้าใจแหละอาจารย์ทุกท่านมีหน้าที่หลายท่านเป็นหมอด้วยนะครับ แล้วก็ต้องวิจัยด้วยนะครับ ทีนี้นะถ้าเรามาดูในเชิงเอกชนจริงๆเนี่ยถามว่าภาคเอกชนต้องตีพิมพ์ paper ไหม ภาคเอกชนเขาเน้นขายเนอะ เพราะนั้นเขาก็จะไปจดสิทธิบัตรกันนะครับ เพราะฉะนั้นงานที่ถูกใช้ในเชิง commercial จริงๆ มักจะถูกตีพิมพ์เป็นสิทธิบัตรค่อนข้างเยอะนะครับ มากกว่างานฝั่ง paper เนอะทีนี้พอเราทำวิจัยเนี่ยเราทำโดยเฉพาะด้าน เอ ไอ เนี่ยบางทีเราพิจารณาแต่งานฝั่งที่เป็น paper อย่างเดียว แต่ miss ข้อมูลที่เป็นด้านสิทธิบัตร ซึ่งมันมีแบบ โตขึ้นปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ปีล่าสุดนี้หมื่นหนึ่งแล้วนะครับทำให้ miss ข้อมูลตรงนี้ ซึ่งมันจะเกิดความเสี่ยงมาก สมมุติว่าเราทำงานออกไปปุ๊บ เราจะออกขายแล้ว เราอาจจะโดนใครไม่รู้ฟ้องเราแบบโดยที่ไม่รู้ตัวได้เลยนะครับ งานเราไปซ้ำกับคนอื่นแล้วอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นข้อมูลก้อนนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ อันนี้จะเห็นว่าโตมากทั้งในระดับโลกนะครับ หรือผมเจาะมาในโซนยุโรปก็ก็ยังโตอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้แบ่งให้ดูอีกนะครับว่าในยุโรปเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ ถ้าดู สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ก็จะเห็นว่าฝั่งที่เป็น medical imaging เนี่ยอยู่ราวๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนอะแล้วก็ฝั่งที่เป็นงานด้านเอามาเอา เอ ไอ มาใช้ในการตรวจวินิจฉัยโรคเนี่ยอยู่ราวๆ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อกี้ หมื่นสองพัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือราวๆ อ่า สามพัน นะครับ หมายความว่า สองพันยี่สิบสอง ปีเดียวมีมีการเอา เอ ไอ นะครับมาใช้ในงานด้าน medical imaging เนี่ยหรือ diagnostic เนี่ยประมาณ สามพัน กว่างานนะครับ อันนี้เฉพาะในยุโรปที่เดียวนะครับ ไม่นับจีนนะครับ เพราะนั้นจะเห็นว่าเฮ้ยจริงๆ Data เหล่านี้สำคัญ แต่พอคนไทยมีความเข้าใจในเรื่องของการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาสำหรับงาน เอ ไอ น้อย งานเราก็ก็เกิดน้อยนะครับ เกิดน้อยไม่พอนะครับ เรายังไม่รู้ว่าอ่างต่างชาติไปถึงไหนแล้วนะครับ เรา miss ข้อมูลไปมหาศาล ซึ่งจริงๆ ข้อมูลเหล่านี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อ่ะ นะครับ ทำให้เราไม่เห็นจริงๆว่าตลาดมันไปถึงไหนแล้ว เขาจดอะไรกันบ้าง คู่แข่งเป็นใครทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมให้ดูว่าจริงๆ บริษัทเอกชนก็ค่อนข้างโฟกัสเรื่องนี้นะครับ อย่างถ้าเป็นแล้วก็แต่ละที่ถ้าเราไปดูเนี่ย ผมไปเจาะลึกดูเอกชนแต่ละรายเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า เอกชนแต่ละรายเขามีโฟกัสค่อนข้างจะแบบแตกต่างกันเขาไม่ไม่มาแข่งกัน แต่แต่ละคนก็จะมีโฟกัสตลาดเฉพาะของตัวเองนะครับ ถ้าไปดูอย่างซีเมนก็จะดูทำเรื่องของ radiology นะครับกับ pulmonology ก็คือตัวระบบทางเดินหายใจนะครับ เกี่ยวกับปอดนะครับ ถ้าเป็น ไอ บี เอ็ม นะครับก็จะเป็น pathology กับ oncology ก็ด้านมะเร็งเนอะการตรวจรักษาการตรวจ stage ต่างๆ ของมะเร็งนะครับของเนื้องอกนะครับ ถ้าเป็นฟิลิปนะครับ เป็น Philips ก็จะไปโฟกัสเรื่องของ cardiology นะครับ อันนี้คือเบอร์ต้นๆของโลกที่เขาทำกัน แล้วก็มีการจดกันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ทีนี้เขาจดเรื่องเหล่านี้กันนะครับ แต่ไม่ใช่อันดับหนึ่งเนอะผมเอาชื่อบริษัทที่ทุกท่านน่าจะรู้จักขึ้นมาให้ดูจะได้เห็นภาพง่ายๆ ว่าจริงๆเอกชนเขาโฟกัสเรื่องอะไรทำเรื่องอะไรกันอยู่ แต่จริงๆบริษัทอันดับหนึ่งตอนนี้ด้าน เอ ไอ ทางการแพทย์นะครับ ให้ทายเป็นบริษัทจากประเทศอะไรครับ ให้ทาย ได้ยินแว่วๆนะครับ จากจีนนะครับ ชื่อบริษัทผิงอันเทคโนโลยีนะครับ ผมไม่ได้เอาขึ้นมาให้ดูนะครับ แต่เขาทำค่อนข้างจะหวานแล้วก็กว้างมากๆนะครับ แล้วก็เขายื่นอยู่ตอนนี้ของปีล่าสุดสองพันยี่สิบสองเห็นเขายื่นเฉพาะ เอ ไอ ด้านการแพทย์ประมาณ ห้าร้อย กว่างาน บริษัทเดียวนะครับ บริษัทเดียวนะครับ เพราะนั้นแล้วถ้าเราไม่ศึกษาข้อมูลเหล่านี้เลยนะครับ หรือเราไม่ให้ความสำคัญเลยว่าไอ้งานของเราที่เราทำอยู่มันสามารถเป็น patent ได้หรือไม่ คู่แข่งทำอะไรอยู่นะครับ มันทำให้เรามีทั้งความเสี่ยงเนอะในการดำเนินธุรกิจในอนาคต ถ้าคุณ spin off เป็นสตาร์ทอัพหรือถ้าต่อให้คุณจะ license งานออกไปให้คนอื่นเอาเทคโนโลยีไปใช้นะครับ ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ คุณจะเจอคู่แข่งอีกมหาศาลเลยนะครับ ส่วนอันนี้เป็น list งานที่ประกาศที่มีการ public ใหม่ในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม นะครับ ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วมันกว้างมากนะครับ มีครอบคลุมไปหลายด้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการระบุสรีระของมะเร็งนะครับ การดูเรื่องของการอักเสบในทางเดินอาหารนะครับไปจนถึงเรื่องของการเอา Machine Learning นะครับ มาใช้ในการตรวจ healthcare facility นะครับ ก็จะเห็นว่าค่อนข้างเยอะเนอะแล้วก็ key ที่ผมที่ผมหยิบข้อมูลตรงนี้มาให้ดูนะครับ จริงๆ อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่หลายท่านก็จะไม่ทราบว่า จริงๆ ข้อมูลสิทธิบัตรเหล่านี้สมมุติท่านสนใจฉบับไหนฉบับหนึ่งเป็นพิเศษนะครับ ผมวงเล็บสิ่งที่เป็นเลขที่ประกาศโฆษณาไว้ให้ด้วย จริงๆ แล้วข้อมูลเหล่านี้เข้าถึงได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยนะครับ ท่านสามารถใช้ Google Patent นะครับ ในการ search แล้วเข้าไปอ่านข้อมูลเหล่านี้และศึกษาก่อนได้ว่าคู่แข่งหรืองานที่เกี่ยวข้องกับเราไปถึงไหนแล้วนะครับ ถ้าใช้ Advanced ขึ้นมาหน่อยอาจจะใช้เว็บไซต์ฟรีอย่างเช่น lens dot org นะครับ L E N S แล้วก็ dot org นะครับ ท่านสามารถเอาเลขเหล่านี้ไปขอแล้วเข้าไปอ่านได้เลย ว่าโลกเราไปถึงไหนแล้วนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่คนส่วนใหญ่ที่ทำงานด้านซอฟต์แวร์หรือ เอ ไอ พอมีความเข้าใจผิดว่า พอเราทำซอฟต์แวร์หรือ เอ ไอ ปุ๊บ งานมันควรจะเป็นลิขสิทธิ์นะครับ มันทำให้เราพลาดข้อมูลเหล่านี้ที่อย่างที่บอกว่าตอนนี้ปีหนึ่งหมื่นกว่าฉบับแล้ว เฉพาะในยุโรปนะครับ ก็จะพลาดข้อมูลเหล่านี้ไปเนอะนะครับ ทีนี้โดยปกติพอเราไปจดเป็นสิทธิบัตรนะครับ บางคนก็อาจจะคิดภาพไม่ออก ถ้าคิดภาพไม่ออกนะครับ ผมแนะนำให้ถ่ายรูปรูปนี้ไว้นะครับ แล้วก็ดูเลขที่นี้นะครับ แล้วก็ลองอ่านดูนะครับ ถ้าไม่รู้เข้ายังไงนะครับ ติดต่อเราที่บูธ เอ เค ไอ พี Venture นะครับ ด้านหน้านะครับมีบูธอยู่ เดี๋ยวทีมงานผมจะสอนว่าเข้าไปอ่านยังไงนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปอ่านฟรีๆนะครับ ว่ามันเข้าไปใช้ยังไงนะครับ ซึ่งปกติถ้ามาดูงานด้านซอฟต์แวร์เราจะเห็นว่าคนเขาจดเนี่ยหรือด้าน AI เนี่ยมันจะแบ่งเป็น สาม แบบหลักๆนะครับคือการกล่าวถึงในลักษณะของ System นะครับคือการบอกว่ามันมีอุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่งในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันทำงานแบบนี้นะทำงานแบบนี้นะนะครับหรือว่าอันที่นิยมมากๆเวลาเขาเล่าถึงงานซอฟต์แวร์เนี่ยเขาจะเล่าเป็นขั้นตอน คือจากโค้ดสมมุติเราเขียนโค้ด จากเซตข้อมูลเราเซตข้อมูลนี้มาผ่านโค้ดเป็นหมื่นๆบรรทัดเนี่ยซึ่งโค้ดหมื่นบรรทัดเนี่ยมันมีหน้าที่ในการทำอะไรบ้างนะครับ background idea ของมันคืออะไร ถ้าเราสามารถเล่าขั้นตอนการทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าได้นะครับ ขั้นตอนเหล่านี้สามารถจะมาจดสิทธิบัตรได้นะครับ หรืออีกอันหนึ่งที่อันนี้ต่างประเทศเยอะนะครับ ในไทยผมยังไม่ค่อยเห็นก็คือการเขียนไปเลยว่าโอเคมันคือชุดโค้ดที่บรรจุอยู่ในนี้และทำหน้าที่แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็น pattern หลักๆ ที่เราจะเจอถ้าเราอ่านงานสิทธิบัตรด้านซอฟต์แวร์เนอะนะครับซึ่งจริงๆมันจะต้องใช้ ผู้เชี่ยวชาญประมาณหนึ่งในการให้คำแนะนำเพราะว่ามันก็จะมีจุด เวลาผู้ตรวจสอบตรวจเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างดูละเอียดเหมือนกันนะครับ คือถ้ามันอ่านแล้วมันมันเป็น pure code เลยเนี่ยจะไม่ได้ แต่ว่ามันจะต้องเล่าเป็นขั้นตอนเป็นองค์ประกอบเป็น element อย่างนี้นะครับ ซึ่งอันนี้สามารถศึกษาหาตัวอย่างได้นะครับ หรือจริงๆ ไม่ต้องเขียนเองนะครับ ไปปรึกษาเราที่บูธ เอ เค ไอ พี Venture นะครับ ซึ่งให้บริการเป็นพิเศษอยู่แล้วกับทุกท่านที่อยู่ในเครือของ เอส เอ็ม ไอ ดี คณะแพทย์แล้วก็สเต็ปหรือมชนะครับ แล้วก็เวลาเขาอธิบายเนี่ยนอกจากอธิบายเป็นขั้นเป็นตอนแล้วเขาก็จะมีการเอารูปมาอธิบายนะครับ ว่าเฮ้ยมันจดเนี่ยมันจะจดยังไงนะครับ ซึ่งบางทีก็เอา user interface มาเลย อธิบายเลยว่าโอเค user interface แบบนี้นะ ปุ่มเป็นแบบนี้กดตรงนี้ไปตรงนี้นะครับ หรืออธิบายว่าเฮ้ยไอ้ network ตรงกลางมันเชื่อมกับแต่ละปาร์ตี้แต่ละเซิร์ฟเวอร์แต่ละ Data ยังไงนะครับ ซึ่งมันมีวิธีการและกลวิธีในการขอรับความคุ้มครองอยู่นะครับ ฉะนั้นอันนี้จะมาเป็นหน้า สรุปให้ง่าย ๆนะครับ อันนี้ผมเอามาจากตัว American Health Law Association นะครับเขาจะมีการสรุปไว้ คืออย่างที่บอกว่า เวลาเราทำหนึ่งงานหนึ่ง innovation เนี่ย มันไม่จำเป็น คือคนอาจจะชอบเข้าใจว่าหนึ่งงานเนี่ยมันเป็น ไอ พี ได้ตัวเดียว มันไม่จำเป็นนะครับ ไอ พี หรือทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยผมมองว่ามันเหมือนเหมือนป่า ถ้าเรามองในเชิง strategy นะครับ มีต้นไม้ต้นเดียวมันมันทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าคุณมีป่าทั้งป่าเนี่ย คือมีหลายหลายรูปแบบหลาย item อะไรเงี้ย มันเป็นระบบนิเวศเนอะมันก็จะสมบูรณ์เป็นป่าที่สมบูรณ์นะครับ เหมือนกันเวลาเราทำ ไอ พี เราจะดูเรื่องของ ไอ พี ของของงานซอฟต์แวร์หรือ AI เนี่ย มันก็ควรมันไม่ได้ว่าเอ้ยเป็นลิขสิทธิ์ทั้งหมดไม่ใช่นะครับ มันแบ่งส่วนได้หลายส่วนอย่างที่บอกเครื่องหมายการค้าคุณก็ต้องทำถ้าเกิดว่า user interface คุณเด่น คุณก็ต้องมาจดสิทธิบัตรออกแบบอีกนะครับ และที่หลักๆ เลยที่เราจะเจอคือเรื่องของ patent แล้วก็เรื่องของเอ่อความลับทางการค้าเนอะนะครับ อันนี้เขาก็จะเคลียร์มาให้นะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าคุณเป็น user interface คุณควรไปทำเรื่อง patent เนอะ ถ้าคุณเฉพาะ source code เนี่ย เป็นลิขสิทธิ์แล้วบางส่วนควรจะเก็บเป็น trade secret นะครับ ถ้าเป็น database หรือชุดข้อมูล อันนี้คุณควรเก็บเป็น trade secret นะครับ หรือถ้าเป็น data set ก็เหมือนกันนะครับ แต่ถ้างานคุณ เป็นซอฟต์แวร์หรือเป็นแพลตฟอร์ม อาจจะใช้ AI หรือไม่ใช้ AI ก็ตามนะครับ แล้วมันจะเป็นการให้บริการแบบสาธารณะแบบเปิดกว้างใครก็เข้ามาใช้ได้ มีโอกาสที่จะ reverse engineer คุณควรพิจารณาที่จะจดเรื่องของสิทธิบัตรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำงานขึ้นมาปุ๊บสำหรับวินิจฉัยและใช้เฉพาะโรงพยาบาลสวนดอกไม่เอาไปที่ไหนเลยนะครับ ก็ไม่ต้องจดก็ได้ครับไม่มีความจำเป็นเก็บเป็น trade secret ภายในก็ได้ แต่ถ้าถ้าทำงานมาแล้วกะว่าจะหา joint venture ในอนาคตนะครับหา third party เข้ามา license นะครับ patent เป็นเรื่องสำคัญ อันนี้เป็นจุดจุดตายนะผมเห็นสตาร์ทอัพส่วนใหญ่เนี่ยบางทีไป pitching ปุ๊บเล่าให้เขาฟังหมดเลย งานฉันมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทำอะไรบ้างเอาข้อมูลชุดนี้มาจากที่นี่มาหน้ามานี่ ถ้าคุณไปเจอคนที่มีศักยภาพจริงๆอะนะครับ บางทีเขามีพร้อมทั้งคนทั้งทุนทั้งความรู้ เขาก๊อปปี้คุณได้อย่างรวดเร็วนะครับ การที่เรามี patent ไว้ก็จะจำเป็นเนอะอย่างน้อยมันเพิ่ม bargaining power ถ้าคุณจะไปเจรจาใครคุณบอกโอเคมี patent แล้ว มัน save ตัวเองมากกว่านะครับ แล้วก็มีแผนเรื่องของการจะ license นะครับ หรืองานของเรามา reverse engineer ได้ง่ายนะครับ หรืออีกอันนึงนะครับอย่างที่บอกคือว่าถ้าคู่แข่ง เรารู้ไหมบางทีบางทีเราวิจัยอ่ะพอเราวิจัยเสร็จอย่างที่บอกพอดูแต่ Data ที่เป็น paper นะครับ เราก็จะไม่รู้ว่าจริงๆ คู่แข่งของเราเป็นใครในตลาดนะครับ บางทีเนี่ยผมบอกว่าบางทีเราจดสิทธิบัตรหรืออะไรไปเนี่ย ไม่ใช่มุมมองแค่ว่าจะเอาไปฟ้องคนอื่นหรือไล่ฟ้องคนอื่นเนอะบางทีแค่ protect ตัวเองก่อน อย่างน้อยถ้าใครจะฟ้องเราเรายังบอกเอ้ย เราก็มีของเรานะนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ของเราในที่นั่นที่นี่เนี่ยมันก็จะ save ตัวเองในระดับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคู่แข่งมีซึ่งผมเชื่อว่า คนที่ทำงานด้าน AI หรือซอฟต์แวร์ทุกวันเนี้ยอย่างที่ผมให้ดูยอด คนจดทะเบียนเยอะมาก คุณมีคู่แข่งแน่ๆในตลาด บางทีก็สำคัญที่ต้องระบุให้ได้ว่าเฮ้ยคู่แข่งเขาจดอะไรทำอะไรอยู่นะครับ แล้วเราจะเอาตัวรอดในตลาดได้ไหมถ้าเราไม่มี patent หรือไม่มีทรัพย์สินทางปัญญาอะไรเลยเป็นของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นหน้านี้ก็อาจจะต้องดู เพราะฉะนั้นเวลาเวลาอยากให้อยากอย่างน้อยๆเวลาครึ่งชั่วโมงในวันนี้อยากจะสร้างความเข้าใจว่า ไม่ใช่พอเราทำเรื่อง AI ปุ๊บทำเรื่องซอฟต์แวร์ปุ๊บอ๋อเป็นลิขสิทธิ์แล้วจบนะครับ มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ มันสามารถเป็นอย่างอื่นได้อีก แล้วทำไมต้องใส่ใจมันนะครับ เพราะจริงๆแล้วทรัพย์สินทางปัญญาอย่างที่บอก protect ตัวเองนะครับ protect อ่าอ่างานของเรานะครับ ไม่ให้ใคร copy เราไปง่ายๆนะครับ อย่างถ้ามองในภาพของสตาร์ทอัพนะครับ จริงๆแล้วมันสามารถจะประเมินมูลค่าตัว IP ได้นะครับ ในต่างประเทศเราสามารถเอาเอาทรัพย์สินทางปัญญาไปค้ำประกันเพื่อจะกู้เงินนะครับ แทนที่จะขอ วี ซี แล้วก็เสียหุ้นเนอะแล้วก็จริงๆ มันเป็นเรื่องของการที่เราจะพูดว่าเฮ้ยบริษัทเราบอกว่าเราทำด้าน innovation เป็นบริษัทด้านนวัตกรรม ถามมีสิทธิบัตรไหมเอาไม่มีเลย ไม่รู้เรื่องนี้เลย เพราะว่ามันก็แปลกเนอะถ้าเราจะขึ้นไปสู้กับคนอื่นในเวทีระดับโลกนะครับ ก็วันนี้ประมาณเท่านี้คิดว่าน่าจะตรงเวลาเป๊ะๆนะครับ ให้ทุกท่านสามารถไปทานข้าวเที่ยงได้อย่างตรงเวลานะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับสำหรับสไลด์เดี๋ยวส่งให้อีกทีหนึ่งขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณกิตติเทพจริงจิตนะคะ กรรมการบริษัท Intellectual Design Group จำกัด และบริษัท เอ เค ไอ พี Venture จำกัดนะคะอย่างที่บอกค่ะ